ขึ้นไปนั่งข้างบนถ่ายก็ได้นะ
อ่า
อืม
นี่เราอยู่ประมาณแล้ว อ๋อตอนนี้วิดีโออยู่ไหมครับนี่ครับ
ยังเป็นวิดีโออยู่
เอ่อที่น้ำสีเขียวครับน้ำลึกครับน้ำลึกสิบกว่าเมตรอยู่ เป็นเป็นแอ่งน้ำ ไม่มีปลา
สมัยก่อนเขาหลอกแขกบอกว่าเป็นเป็นลูกอุกกาบาตพุ่งตรงลงมา <laughs> น้ำใสจริงๆเลยนะครับ
ป๋ามัน ป๋าเอาป๋าถ่ายรูป ไปหันมาพี่ป๋าไป ต้องกลัวป๋าวิดีโอเนี่ย
อยากโดดน้ำก็โดดได้เลยค่อยขึ้นมาโดด
อืม
แต่เวลาโดดนะอย่าให้เหมือนครั้งก่อนใส่ชูชีพโดดมันจะแผลมันจะเจ็บ
ต้องถอดเสื้อ
เราดูไม่ออกก็สามสิบเมตรนะ
ตรงนี้นะครับมาได้เลย
นึกว่าเม็ดครึ่งอย่างนี้
ไอ้ลึกกว่าเมื่อกี้เยอะที่เราอยู่เมื่อกี้ ตรงนี้คือแบบเท้าไม่ถึงพื้นเลยครับ
ถ้าเท้าไม่ถึงพื้นไม่ได้แล้วหอยมันอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวมันเล็กสักพักมันโดดเองแหละ
นี่ถ้าให้ดี ถ้าได้กินขนมปังตอนนี้ก็ไม่ให้อาหารปลาแต่ว่าให้กับปลาอะไรลึกสวยมากเลย
ใช่ ตามในพวกกรอบไข่อะไรพวกนี้เขาก็ไม่ให้นะ
ครับใช่ครับ
ปลาพวกปลากระลังพวกปลา
ครับ
ปลามันหากินไม่เป็นแล้วกินแต่ขนมปัง
โคตรยาว
เออแต่ละครั้ง
ขโมย
ต่อไปไม่รู้
เราไปไปเราไม่รู้ไง
แล้วความตายแล้วหงายท้องแล้ว ช็อกตายแล้ว ตายแล้ว ปลาตายแล้ว ช็อกตายไปแล้วมัน
ตายแล้วใช่ไหม
ได้ส่งให้ครูมดดูว่าทำไมไม่ไปเรียนวันนี้ <laughs> นี่ผมมาเรียนรู้อยู่ชีวิต
ครับเนี่ยมาศึกษาชีวิต
ชีวิตธรรมชาติอยู่
มาเรียนวิชาสปชอยู่
อืม ระวังขอนะเพื่อนเออ
ปากเองเต็ม
โอ้ตัวใหญ่เท่ากันเลยเพิ่งมันมีเพื่อนแล้ว
อุ้ย
เอาลงมาต้องมานะ
อ่ะ
ลุกลุกลุกถือไว้ เออถือไว้
โอ้ได้หลายตัวแล้วดู
<laughs> หลายตัวสอง
อ่าโอเค
อืม
คุณได้แล้วดิตัวนึง
เอา
<laughs>
ได้อีกแล้ว
นี่ไหนไหมอ่ะ
โอ้ได้ปลาเก๋าเลยพวกรอบนี้
โอ้นี่ปลาเก๋าเลย
เราเราจะเก็บจะเก็บตัวเดียว
อ่าอ่าอ่าตายแล้วตายแล้ว สุดยอดได้ปลาเก๋าเลย
ต้มยำอร่อยนี่
อืมโอ้ยโอ้ยดิ้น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 ปลาดิ้นปลา
ต้มยำต้มยำ
จับดีๆอ่ะเพิ่งเอาเอาปลาดิ้นไปนู่นเลยจับเป็นไหม
โอ้
รสชาติตัวนี้ของเองแล้ว
อยากให้ลุงช่วยไหม
เต็มที่แล้ว เอาลงดิ เออนี่ได้แล้วทุกได้ตัวนึงแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไหวไหมไหวไหมให้ลุงช่วยไหมเพิ่ง
ลูกเอาออกมาเลยแล้วก็ช่วยปั๊ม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 คันด้วยเอ้าไม่อยู่
เอาหลุดได้ไง
นี่เอาไงมาเนี่ย นี่ถือไหม เออแล้วก็ปั๊ม
ก็ปั๊มปั๊มยกจอยยกมาเออเอออย่างนั้นแหละ
เนี่ย
เออ
เออ โยก ยกจึ๊กจึ๊กเอออย่างนั้นแหละ มันไม่ดิ้นแล้วทีนี้ เออ
ไม่ต้องปั๊มไม่ต้องปั๊มนี่อัดเลยอัดมาเลยอัดมาเลย
เอาไหวไหมไหว
ไอ้คันมันยาวด้วย
ให้ลุงช่วยไหมลุงช่วย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวปลาหลุดดิ
ดีอย่างนี้เลย
เออเอา
เออนั่นแหละ อย่าดูทำแบบนี้นะอย่าทำแบบนี้มาเลยมาเลยมาเลย
เออ
โอ
ว้า
โอ้ได้แล้ว
้ นี่ของแท้
นี่แหละของพวกเรานี่
ตกเองเลยเว้ยตกเองเลย
อ๋อที่กันเป็น
เอาถือถือถือเบ็ดถือเบ็ด
ไม่ไม่ใช่จับจับคันเบ็ดไง
ไม่
ถือเบ็ด
จับคันเบ็ด
มาแบบนี้แบบนี้มาแบบนี้มา
ถือนี่จับกันอ่า
เฮ้ยอย่าไปจับเพิ่งจับคันเบ็ด
อ่าจับกัน
ไม่จับกันเป็นถือไว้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 นี่
จับคันเบ็ดคันเบ็ดคันเบ็ด
จับคันเบ็ดเออ
ถือไว้นี่ไว้
อ่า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 
อันนี้เขาเรียกคันเบ็ด
เออแล้วก็
เอา
มือหนึ่งถือตรงนี้เลยลูก
อ่ามือหนึ่งถือตรงนั้น
เออแล้วก็หันหน้าหันหน้าที่แม่เลย
อ่าอ่านั่นแหละใช่ไหม
เออนั่นแหละ
อ่ะ
ใช้กันไปด้วย
โอเค
เอ้ย
โอเค
มันต้องมันต้องมันต้องรีบนะครับช้าๆหนักอยู่ไหม
เออเยอะกับมันแบบเมื่อกี้อะเพิ่งเยอะสักทีเออเออเก่งว่ะ
มันโทษได้เลยดิ
มาแล้ว
กูเดี๋ยวมันจะตกลง
อืม ถ่าย
ไว้
โอ้หลายตัวแล้ว
ไม่ต้องนะ
ไม่ต้องถ่ายแล้วก็ได้
อ่า
เดี๋ยวจะ
ใช่
ได้เร็ว
นะครับ
ปิดมาโอ้เดี๋ยวมันดึงมือเป็นแผลเลย
ทุกทุกพ่อบับพ่อบับไปด้วย อุ้ยปลาปลานี่แหละนี่แหละเดี๋ยวยาก
เอาเกี่ยวกันเกี่ยวกัน
อุ้ย
โอ้ตัวใหญ่อยู่
อุ้ย
ไม่รู้ของใครได้แต่ว่า
ไหนดูสิ ไหนดูสิ
อุ้ย
ไหนดูสิ
เอาอันนี้ไอปลาปักเป้า
ปักเป้า
ไม่ใช่ครับนี่อันนี้ย่างเนื้อเยอะได้ย่างนี่เอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอ
ครับ
เอาพี่หันหน้ามาหน่อย
ให้คุณเจอให้คุณเจอ
พี่กะ
เดี๋ยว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 
เออให้ลุงให้ลุงแกะก่อนไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงแกะแกะออกก่อน
อืม
สายมันคลิกกันไง
เอ้ยนุ่ม
ไม่รู้ของใครได้แต่ว่า
นี่
ปักเป้าใช่ไหม
เดี๋ยวปลาอันนี้อันนี้อันนี้เนื้อเนื้อเนื้ออร่อยมันมันมันไม่เหมือนกันปลาเป้า
คล้ายๆไหมอะฮะ
คล้ายๆแต่ว่ามันนี่เขาเรียกปลาปลาวัว
เอาปลาวัว
ปลาหน้าวัว แต่เนื้อมันเยอะ เดี๋ยวตัวนี้ย่างก็เดี๋ยวสบายเลยมื้อหนึ่งทุกเลย
บู
กินได้หลายคนแล้วไม่มี
อืม
เราเอามานึ่งเราเอาไปย่างไม่ได้ ให้ลุงเอากลับไปย่างเอง
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่นู่นแหละ
โอ้ได้ตัวใหญ่
ที่ที่ ที่ที่ที่โรงแรมก็ทำให้เดี๋ยวต้องทำ
อืม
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 เดี๋ยวเอาแช่ไว้ก่อนที่บ้านก่อนเดี๋ยวเป็นลุงร้านลุงเดี๋ยวแล้วก็ตอนค่ำมาเอานะ ก็ให้พี่ไอ้น้อง
ไม่เดี๋ยวผมลองไปเช็คที่โรงแรมดูว่ามันมันแช่ให้ไหมไง เอาไปแช่ในตู้เย็นเขา
ไม่ใช่ได้ได้ได้เขามีเขามีจะมีชูตู้แช่ชูตู้แช่ปลาอยู่
อืม
ชูแช่
ขอขอแช่ให้กันที่บ้าน